วันนี้นะคะก็จะมาเริ่มต้นด้วยเรื่องเกี่ยวกับความปรองดองนะคะเพราะว่ายุคนี้สมัยนี้ถ้าเกิดเราเนี่ยนะคะ ไม่พูดเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความปรองดองนะคะเราก็จะเป็นประเภทตกสมัยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ความร่วมมือร่วมใจกันในเวลานี้นะคะเราก็ควรที่จะนะคะแสดงความคิดเห็นกันในเรื่องของความปรองดองนะคะเพราะว่าความปรองดองนั้นเป็นการพัฒนาชาติความปรองดองนั้นนะคะเป็นความสามัคคีความปรองดองนั้นนะคะเป็นเรื่องของการที่จะก้าวไปข้างหน้าความปรองดองนั้นถ้าเกิดใครใครทำไม่เป็นนะคะก็เริ่มต้นด้วยง่ายๆนะคะมะยมดองมะม่วงดองนะคะมะกอกดองอะไรประเภทอย่างเงี้ยก็ชิมชิมไปก่อน เฮ้ยมันเกี่ยวอะไรกับปรองดองคือว่าถ้าเกิดเราปรองดองกันยังไม่ได้ขอความกรุณาลองชิมไปดูก่อนนะคะมะยมดองมะม่วงดองมะกอกดองอะไรประเภทอย่างเงี้ยนะคะประเภทของดองประเภทอย่างเงี้ย คือลองชิมไปก่อนว่ากินได้ไหมเปรี้ยวเกินไปไหมอะไรเกินไปหรือเปล่านะคะมะยมดองมะม่วงดองมะกอกดองอะไรประเภทอย่างนี้เนี่ยประเภทดองประเภทอย่างนี้เนี่ยมันดองดองแล้วกินได้ไหมไปไม่ได้ก็จะได้รู้ว่าไอ้ปองดองเนี่ยมันจะไปได้หรือเปล่านะคะเออบางนาบางคอแหลมค่าเก็บขยะปีละสองร้อยสี่สิบบาทค่ะต่อปีนะคะอ๋อคุณชัยบอกต่อปี
อันนี้มันของเก่า
ต่อปีอันนี้ของเก่าคุณชัยคะอันนี้ของเก่าของใหม่เดี๋ยวเขาจะเก็บเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบของเก่าเนี่ยปีละสองร้อยสี่สิบเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วขยะมันล้นเมืองนะคะเขาบอกไม่ไหวแล้วขยะมันล้นเมืองถามว่าดูปากมอลลี่นะคะถามว่าขยะขยะมันล้นเมืองนี่คำถามนะคะตอนนี้เนี่ยเขาเขาแย่งกันเก็บขยะจะตายเขาแย่งกันเก็บจะขยะจะตาย <laughs> เพราะว่าเขาจะเอาขยะไปทำพลังงานไฟฟ้าเอาขยะไปทำเทคโนโลยีทางด้านต่างๆคำถามก็คือว่าคือคือไอ้ที่ไอ้ที่มันล้นกันอยู่นี่นี่ทำไมมึงไม่หาวิธีในการที่จะสังคายนาแก้ไขปัญหาแล้วก็จัดการคะ โด <laughs> ยเฉพาะเมืองใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยทั้งกรุงเทพภูเก็ตเชียงใหม่อะไรพวกนี้จังหวัดใหญ่ๆทั้งหลายอ่ะ
ไม่คำถามที่บอกว่าขยะล้นเนี่ยคืออะไรล้นน่ะ
อืม ขยะล้นคืออะไรแล้วนะ
อ้าวก็ที่บอกขยะล้นถึงเก็บค่าเงินเพิ่มเนี่ย
ไม่รู้
อืม
ขยะล้นนี่เขาหมายความว่าคือน่าจะเป็นลักษณะของธุรการในการส่งรถมาเก็บขยะแต่ละบ้านเนี่ยมันมันมันหนักไปไหมหรือยังไงเขาถึงพยายามแก้ไขปัญหา ไม่รู้อะ ไม่รู้
อืมก็เหตุผลไงว่าขยะที่บอก คนเยอะขึ้นขยะเยอะขึ้น
แต่จริงๆแล้วนะวิธีการง่ายสุดนะอันที่หนึ่งออกสัมปทานโรงงานขยะออกไปสี่มุมเมืองออกสัมปทานโรงงานขยะโรงงานไฟฟ้าขยะออกสัมปทานแยกออกไปเลยสี่มุมเมืองแล้วก็ให้เอกชนเนี่ยมารับสัมปทานสัมปทานแยกอะนึกออกไหมเออสัมปทานแยกออกไปเลยแล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บสี่มุมเมืองปุ๊บยังไงต่อ ก็ให้เอกชนนั่นแหละเป็นคนบริหารจัดการในเรื่องของเกี่ยวกับการรับผิดชอบคุณอยากจะเอาขยะไปทำพลังงานไฟฟ้าคุณใช่ไหมล่ะเมื่อคุณอยากจะเอาขยะไปทำพลังงานไฟฟ้าคุณถ้าอย่างนั้นคุณก็บริหารจัดการในการเก็บขยะขนขยะบริหารจัดการขยะแล้วก็เอาไปส่งในพื้นที่โรงขยะของคุณแล้วคุณก็จัดการโรงขยะของคุณเป็นพลังงานไฟฟ้าเออแบบนี้ก็จะดีนะก็คือแบบประเภทแยกอะเห็นไหมแยกสี่มุมเมืองแต่ทุกวันนี้เนี่ยปัญหาของขยะไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพและเมืองใหญ่ก็คือว่าไอ้เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ยกูยังไม่คิดแต่ณเวลานี้เนี่ยกูยังก้าวไม่ข้ามอีกกรณีของคนที่มาสัมปทานขยะคือยังก้าวไม่ข้ามก้าวไม่ข้ามคนที่มาผูกขาดสัมปทานขยะคุณเข้าใจตรงนี้ไหมเออไม่รู้จะอธิบายยังไงทุกวันนี้เนี่ยคุณรู้ไหมว่าขยะมันจะมีมาเฟียในการที่จะเอ่อแย่งขยะนะคะเมืองนี้กูก็จะเอาเนี่ยมาคือไม่ว่าจะขนไกลขนาดไหนกูก็จะขนอยู่นั่นแหละกูก็จะค่อยๆขนแล้วให้กทมขนด้วยนะเอออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยมันก็เลยไม่เกิดพลวัตในเรื่องของการแก้ไขปัญหาแล้วก็ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีแล้วก็ไม่ได้ใช้วิสัยทัศน์ในการที่จะเอามา <coughs> ปรับใช้กับเมืองของเราไงนึกออกไหม เออ
ก็ถ้าปล่อยให้เอกชนปล่อย
คุณทไวส์บอกว่าเอกชนขอซื้อขยะแต่กทมไม่ยอมขายให้ <laughs> เออทำไมล่ะคะเออทำไมนะ โอ้ยต้องทำไม ต้องทำไมนะทำไมนะทำไมไม่ขายให้ล่ะคะเอออันนี้อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ก็ทำไมไม่ขาย
เออทำไมไม่ขาย
ก็ได้เงินไงก็ไม่ต้องไม่ต้องมาเก็บประชาชนเพิ่มก็ขายขยะไปในเมื่อเอกชนอยากได้ก็ขายให้เอกชนก็คุณก็ไม่
เออ เออจะได้ไม่ต้องมาเก็บประชาชนใช่ไหมถ้าคือปกติถ้าปีละสองร้อยสี่สิบเนี่ยคนก็พร้อมในการที่จะจ่ายอยู่นะแต่ถ้าเดือนละร้อยห้าสิบเนี่ยบางทีคุณนึกออกไหมคือถ้าเดือนละร้อยห้าสิบแล้วเก็บกันทุกบ้านครัวเรือนเนี่ยคำถามนะ คือใช้มาตรฐานอะไรอะแล้วบ้านใหญ่ก็ร้อยห้าสิบบ้านเล็กร้อยห้าสิบแล้วบ้านกระต๊อบร้อยห้าสิบบ้านชุมชนร้อยห้าสิบเขาตายไหมคือจริงๆแล้วเขาตายนะถ้าร้อยห้าสิบทุกทุกทุกหลังคาเรือนนี่ตายนะหมายถึงว่าบ้านที่ประเภทแบบว่าเป็นประเภทชุมชนเป็นประเภทอะไรอะอยู่กันสองสามคนแล้วก็รายได้ต่อวันกูก็ได้ร้อยห้าสิบเนี่ยแหละนึกออกไหม
เอาก็เอาก็อย่างนี้ไม่ง่ายกว่า ปล่อยสัมปทานโรงงานขยะ แล้วรัฐก็เก็บขยะเอาไปขายให้โรงงานก็ไม่ต้องเก็บเงินประชาชนเพราะรายได้ของขยะคุณก็มาจากขาย
ก็นี่ไง ก็พูดไปเมื่อกี้อะ
อืมแต่คุณบอกว่าอะไรนะขายกทมไม่ขายขยะแล้วกทมจะเก็บไว้ทำอะไร
ไม่ไม่กทมเขาก็บอกว่าการบริหารจัดการขยะพูดตรงๆก็คือว่ากทมก็ยังก้าวไม่ข้ามอีเรื่องเกี่ยวกับอีเรื่องของคนผูกขาดขยะพูดเอาตรงๆเลยกทมยัง
กทม กทมทุกวันนี้จ้างคนมาเก็บนะ จ้างคนสัมปทานมาเก็บนะ
อืมก็นี่ไงก้าวยังไม่ข้ามกันไง
แต่เก็บมาแล้วก็ไม่ขายอะ
อืม
แต่กลับมาเก็บเงินเพิ่ม
เดี๋ยวรอมาริกาเป็นผู้ว่ากทมก่อนดีไหม ฮะ เดี๋ยวรอมาริกาแป๊บหนึ่งนะรอมาริกาเป็นผู้ว่ากทมแป๊บรอแป๊บเดียว <laughs> แป๊บเยอะไหม ก็คืนนี้เดี๋ยวรอฝันฝันเสร็จแล้วก็ <laughs> พอฝันพอฝันปุ๊บนี่ก็จะไปแป๊บเดียวแป๊บเดียวรอฝันแป๊บหนึ่ง <laughs> เงินไม่พอบริหารหรือไม่ อุ้ยแรงไปนะคะอุ้ยตายละเดี๋ยวนี้แฟนเพจมัลลิกานี่คอมเมนต์แต่ละเรื่องนี้แรงแรง <laughs> แรงกว่าเจ้าของเพจอีก โอเคนะคะสรุปแล้วเรื่องของการเก็บขยะเขาไม่ต้องการความคิดเห็นจากเราแล้วนะคะเพราะว่าเขาได้มีการสรุปเป็นกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> เออทำไมไม่ถามกูก่อนว่าก่อนจะไปออกกฎหมายเนี่ย <laughs> ถามกูก่อนไหมว่ากูไหวหรือเปล่า <laughs> ถามกูก่อนไหมคะ <laughs> ว่ากูไหวไหมเดือนละร้อยห้าสิบเนี่ย <laughs> กฎหมายนี่ออกก็ไปออกกฎหมายนี่ถามกูก่อนไหม <laughs> แม้อ้างจังเลยประชาชนประชาชนกูนี่แหละประชาชนเคยถามกูไหม <laughs> โอเคผ่านไปนะคะ เบาๆวันนี้นะคะวันนี้เบาๆเอ้า เรื่องปรองดองไปถึงไหนวันนี้เรื่องของปรองดองนะคะ สัญญาณเป็นอะไรเฮ้ยสัญญาณเป็นอะไร สัญญาณเป็นอะไร เดี๋ยวนะฉันเปิด สี่จี หรือยังฉันเปิดแล้วนะ ฉันไม่เข้าใจว่าทำไม ทำไมฉันสไลด์มันไม่ขึ้น ตัวเองปกติมันสไลด์ตรงนี้ขึ้นทำไมมันไม่ขึ้นนะตอนเนี้ย
อ่า
ดูให้หน่อยดิ เนี่ย ไอ้ตรงปุ่มสไลด์เนี่ยทำไมฉันสไลด์ไม่ขึ้น นึกออกไหมเธอมาดูให้ฉันหน่อยดิ มันติดหัวไม่มือฉันหรือมันติดอะไรเนี่ย ฉันจะสไลด์เพื่อที่จะเปิด ไวไฟ อ่ะฉันสไลด์ยังไง
ก็เขี่ยขึ้นไปไง
ก็เขี่ยเนี่ยเขี่ยไม่ขึ้นน่ะ
ไม่รู้เหรอ ก็มันก็เขี่ยขึ้นนะ
มันเขี่ยไม่ขึ้นน่ะเธอมาเขี่ยให้ฉันหน่อยได้ไหมเนี่ย
เธอก็ออกแล้วก็เขี่ยมันทำขึ้น
ออกยังไงอ่ะ
ก็ออกจากที่เธอ
ออกจาก ออกจากไลฟ์ก็ไม่อยากออกไง
ก็ไม่อยากออก
ก็เนี่ยเขี่ยไม่ได้อ่ะทำไงจ๊ะช่วยหน่อยได้ไหมเนี่ย มา
ก็ออกไปดิเดี๋ยวทำให้
อันนี้เนี่ยมาเขี่ยตรงนี้อ่ะมาเขี่ยตรงนี้ให้หน่อยเอาหัวมาเขี่ยตรงนี้ให้หน่อยได้ไหมเนี่ย ตัวเองมาเขี่ยให้หน่อยได้ไหมเนี่ยลุกมาเขี่ยตรงนี้ให้หน่อย งงว่ะ ออกก่อนได้ไหมเนี่ย ฮะไม่ออกก็แล้วกัน ตกลงเราใช้ สี่จี อยู่นะเนี่ยใช่ไหม ไม่ใช่ มันเขียนนี่ไม่ได้อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ตรงที่มันจะต้องขึ้น Wi-Fi อ่ะทำไมมันไม่ขึ้นก็ไม่รู้อ่ะ โอเค สี่จี นะโอเค
ใช้ตังค์กับพูด
โอเคเอาเท่าที่ได้แล้วกัน ชัดนะไม่มีที่ไหนไม่ชัดใช่ไหม อ๋อมีคนชัด ถ้าไม่ชัดก็คงของของคุณแล้วแหละ เขาเรียกเลื่อนลง <laughs> เออเลื่อนลงเขาเรียกเลื่อนลง
เลื่อนขึ้นเลื่อนเลื่อนเลื่อนลงก็เป็นอีก
แถวบ้านเรียกเคลียร์ค่ะ
เลื่อนลงก็เป็นอีกอีกฟังก์ชันนึงต้องเลื่อน
<laughs> ไอ้ฟังก์ชัน
ต้องเลื่อนขึ้น
ฟังก์ชันนี้ เออฟังก์ชันนี้ บ้านคุณเรียกเลื่อนลงใช่ไหมคะ แถวบ้านเรียกเคลียร์โอเคทุกคนชัดโอเคบ้านคน โอเคเรื่องปรองดองนิดนึงนะคะหลังจากที่ปรองดองตอนนี้มีความคืบหน้าอะไรบ้างนะคะความคืบหน้าของคณะกรรมการปยป ปยปแปลว่าอะไรปยปแปลว่าประยุทธ์ยาวไปยาวไป อะไรนะ อะไรนะ คือปยป ปยป ประโยคยาวๆนี่มันเรียกว่าอะไรไม่รู้ แต่ มีคนบางคนเรียกว่าประยุทธ์ยาวไปยาวไปอยู่ยาวไปประยุทธ์อยู่ยาวไป ปยป คณะกรรมการปยปหรือคณะกรรมการปองดองนะคะขึ้นต้นเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าอย่าตั้งเงื่อนไขลงท้ายยังไงลงท้ายตอนนี้ปรากฏว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็เอาไปต่อยอดตั้งคณะกรรมการตอนนี้ตั้งคณะกรรมการไปถึงไหนยังไม่ได้หน้าตาคณะกรรมการเลยตอนนี้ทหารกำลังไปหาชื่อกันอยู่ เบื้องต้นอาจจะมีปยปออกมาประมาณสี่ด้านหรือสี่กรรมการนะคะสี่ด้านและสี่กรรมการนี้กำลังหาหัวหอกทะลวงฟันมาเป็นประธานคณะอนุกรรมการอยู่นะคะจะมีอนุกรรมการด้านทั้งหมดสี่ด้าน ถามว่าระหว่างนี้เนี่ยได้มีการนะคะระดมพลกันได้ระดับไหนตอนนี้ก็ที่แน่ๆก็จะมีอาจารย์สังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์ละคนหนึ่งแล้วก็ที่แน่ๆก็จะมีทหารอีกเหล่าสามสี่ห้าเหล่าสองคือสามสามเหล่าทัพ สามเหล่าทัพเออแล้วก็จะโอ้ก็ก็มานะคะก็มาทุกคนก็จะมานะคะเขาเรียกว่าคณะกรรมการปรองดองระหว่างนี้นะคะระหว่างที่กรรมการก็ยังไม่เห็นคณะกรรมการยังไม่เป็นรูปเป็นร่างนะคะระหว่างนี้นะคะก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานานะคะก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานา พลเอกประยุทธ์ก็เห็นดังนั้นก็มีความรู้สึกว่าระหว่างที่คณะกรรมการยังไม่เป็นรูปเป็นร่างแล้วก็มีการวิจารณ์กันไปต่างๆนานาแล้วก็มีการต่อว่าต่อขานกันไปเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็มีการตั้งเงื่อนไขกันมาพลแล้วนะคะคนคุณท่านสุเทพก็ตั้งเงื่อนไขมาว่าฉันก็ไม่เซ็น เอ็ม โอ ยู ส่วนทางนะคะคณะของเพื่อไทยเขาก็บอกว่าปรองดองต้องจริงใจนะเออบอกให้โละก็ต้องโละบอกให้นิรโทษก็ต้องนิรโทษก็ต้องฟังกันนิดนึงไม่งั้นก็ไม่รู้จะไปปรองดองทำไม ส่วนพวกประชาธิปัตย์นะคะก็ได้กล่าวบอกว่าปรองดองนี่ก็คือต้องทำตามกฎหมายนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องว่ากันไปการปรองดองนี่คือจะเห็นด้วยทุกฝ่ายเห็นด้วยคือเห็นด้วยอะนะคะปรองดองทุกฝ่ายเห็นด้วยหมดแต่ว่าเห็นด้วยในมุมของกูนะ <laughs> ส่วนมึงมีธงยังไงอันนี้ก็ยังไม่ได้ถามนะคะธงของนายกประยุทธ์บอกว่าไม่มีเงื่อนไขแต่เท่าที่ฟังกันมาเนี่ยวินิจฉัยแล้วเนี่ยทุกคนล้วนนะคะมีเงื่อนไขของตัวเองนะคะส่งมาทั้งสิ้นนะคะระหว่างนี้ก็กำลังเตรียมอนุกรรมการทั้งสี่ด้านปลองดองจะสำเร็จหรือไม่ก็คงจะต้องคอยติดตามดูนะคะแต่ระหว่างที่ความปลองดองกำลังดำเนินการอยู่นั้นสิ่งหนึ่งที่สำเร็จไปแล้ว อะไรนะสำเร็จไปแล้วนะคะก็มีระดับก็สิ่งหนึ่งที่สำเร็จไปแล้วก็คือที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะก็ได้สำเร็จแล้ว สำเร็จยังไงสำเร็จในการเนี่ยนะคะเอาอ่างบัวไปตั้งเนี่ยตั้งสำเร็จแล้ว <laughs> คือเพื่อที่จะให้นะคะการปลองดองประสบความสำเร็จนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ก็เลยมีกลเม็ดเคล็ดลับ เอาอ่างบัวสารพัดสีเนี่ยใหญ่มาก ไปตั้งทุกมุมในทำเนียบรัฐบาล นักข่าวรายงานว่าเป็นการปรับฮวงจุ้ยแต่นายกรัฐมนตรี รายงานบอกว่าไม่ใช่เป็นเรื่องเกี่ยวกับฮวงจุ้ยแต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับผมเนี่ยชอบ บัวหลวงชอบดอกบัวชอบดอกบัวโดยเฉพาะบัวหลวงผมก็เลยให้เขาเนี่ยเอามาเลี้ยงบัวเลี้ยงบัวนะบัวผมนี่ก็เยอะนะคะ เยอะไปหมดนะคะ บัวของผมเป็นบัว พ้นน้ำ <laughs> พวกบัวใต้น้ำไม่ได้เอามาเลยคือเอาบัวพ้นน้ำนะมาปลูก แต่บัวใต้น้ำ ใต้ใต้น้ำไม่มี ของบัวผมนี่บัวพ้นน้ำหมด ถ้าบัวใต้น้ำไม่ต้องเอามาปลูก บัวพ้นน้ำเอามาปล่อยนะคะล่าสุดนั้นก็เอาอ่างบัวนะคะมาตั้ง นะคะสิบ สิบจุด อ่างบัวมาตั้งสิบจุด นะคะตั้งแล้วนี่มันจะมีความปองดองใช่ไหมนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับปองดองนะคะแต่ตั้ง <laughs> ตั้งไปแล้ว นักข่าวบอกปรับฮวงจุ้ย นะคะตั้งไปยังไม่ทันข้ามวันล่าสุดอ่างแตก <laughs> วันนี้ เฮ้ย ตายแล้วตัวเอง บัวเนี่ยเป็นบัวสารพัดสีตั้งไปทั้งหมดสิบ สิบกระบะ สิบอ่างอ่างใหญ่เบล็กเลย อ่างใหญ่เท่ากับรถคันหนึ่งเลยอ่ะอ่างใหญ่มาก ล่าสุดได้ข่าวอ่างแตก แตกไปแล้วอ่างหนึ่ง โอ้ยนะคะ ก็ไม่รู้ นะคะนักข่าวก็รายงานใหญ่ เฮ้ย รู้สึกมันจะเลิกไม่ดีแล้วนะ บัวนี่ก็เป็นบัวสารพัดสีไม่เน้นสีใดสีหนึ่งนะคะในอ่างบัวของนายกเนี่ยเป็นบัวสารพัดสีมีทั้งสีชมพูมีทั้งสีส้มสีขาวนะคะมีทั้งสีเขียวอะไรคือสารพัดสีอยู่ในอ่างอ่างบัวนะคะของนายกรัฐมนตรีนะคะแต่ว่ายังไม่ทันที่ <laughs> จะข้ามคืนข้ามวันอ่างนายกรัฐมนตรีบัวสารพัดสีแตก อ่างแตก เออ <laughs> ไม่รู้เลิกไม่ดียามไม่ดีแล้วคณะกรรมการปรองดองแกนี่ไม่รู้จะแยกหรือจะแตกกันแต่ที่แน่ๆ <laughs> อ่างแตกไปแล้ว แตกไปอ่างหนึ่งแต่เหลืออีกเก้าอ่าง <laughs> โอเคนะคะวันนี้นายกรัฐมนตรีก็ถือเคล็ดหน้าดูนะคะถือเคล็ดหน้าดู นะคะ คณะกรรมการปรองดอง โอ้พี่ดาวนี่แม่ยกนายกประยุทธ์ชัดๆเลยปยปประยุทธ์ยาวไปยาวไป <laughs> ประยุทธ์อยู่ยาวไป <laughs> ไม่ยาวนะคะบอกได้เลยไม่ยาวเพราะว่าเขาก็จะอยู่แค่ประมาณ เท่ากับรถแมพที่เขาประกาศเพราะเกิดว่าอยู่เลยรถแมพเนี่ยก็เท่ากับว่า ผู้นำไม่มีสัจจะวาจามันก็จะกลายเป็น นะคะคำพูดนั้นก็จะกลับมาพันตัวเองก็จะอาจจะเกิดปัญหากับนายกรัฐมนตรีนะคะเพราะฉะนั้นก็รถแมพของนายกเนี่ยนะคะก็คงจะ ไม่อยู่ยาวไปอย่างที่ใครๆคาดคิด นะคะแต่ว่าก็อาจจะเป็นไปตามรถแมพยกเว้นว่านะคะ จะมีปัญหากับเรื่องรถแมพก็ถึงจะปยป อยู่ยาวไป โอเคต่อไปเป็นเรื่องอะไรอีกอะ ล่าสุด